โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ห่างหายจากการ อัพคลิปไปนานเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการ นี่นะครับ เจาะ กระถางนะน่าจะเป็นกระถางธูปนะครับ ผมจะเอามาใส่ต้นไม้ ซึ่งมันไม่มีรูระบายน้ำ แล้วผมก็ไปได้อุปกรณ์ตัวนี้มาครับ มันเป็นตัวเจาะ เขาบอกว่ามันเป็นตัวเจาะกระเบื้องนะครับ ก็ก็ไม่แพงนะผม สามตัวนี้ผมได้มาในราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาได้มาสามขนาดนะ เดี๋ยววางดูก่อน ผมได้มาสามขนาดก็มี แปดมิล อันนี้แปดมิล เนี่ยแปดมิล มือขวาเนี่ยแปดมิล ตัวนี้ก็หกมิลนะครับ เล็กหน่อยหกมิล อันนี้แปดเนี่ย ส่วนตัวนี้ใหญ่ที่สุดที่ผมได้ก็คือสิบสองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเจาะสิบสองมิลนะ นะครับ เจาะอันเดียวก็พอ เจาะตรงกลางเนี่ยสิบสองมิลนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะวางตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ <coughs> แล้วอุปกรณ์ต่อไปก็ครับ ก็เป็น สว่าน โอเค นี่ครับสว่าน ปรับเบอร์สอง ปรับเบอร์สุดเลยครับ เปิด แรงสุดเลย โอเค แล้วก็อันนี้เป็นผ้านะครับ เอาไว้ เอาไว้คว่ำงานเราลง แล้วมันจะได้ไม่ไม่ไม่สะบัดไม่ดิ้นนะครับ คิดว่าอย่างนี้นะ อันนี้ผมก็เป็นการเจาะครั้งแรกนะครับ ก็ก็เลยทำคลิปมาให้ดูกันไปเลยว่ามันเจาะยังไง คราวนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าวิธีการเจาะนะครับ อ่ะเราจะ เราจะไม่วางลงไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนที่เจาะตอนแรกเนาะ เนี่ยเราจะไม่วางตรงๆแบบนี้ เราจะเอียงนิดนึงนะครับ ให้มันกิน กินเนื้อกระเบื้องไปก่อนหน่อยนึง กินเนื้อกระเบื้อง กินเนื้อ ถังกระถางธูปเราเนี่ยนะครับ ไปหน่อยนึงก่อนแล้วค่อยเราแล้วเราค่อยกด แล้วเราค่อยกดให้มันลงเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ เอียงก่อน เอียงนิดหน่อยก่อนนะครับ พอมันเริ่มกินปั๊บเริ่มเข้าเนื้อแล้วก็ค่อย ให้มันได้ระนาบแบบนี้เนาะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าระหว่างการที่ที่เราเจาะเนี่ยมันจะเกิดความร้อนแล้วก็เกิดฝุ่น เราจะต้องมีน้ำด้วยนะครับเนี่ยขวดน้ำเนี่ย เลี้ยงน้ำลงไปนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ใส่ใส่ไป เพื่อลดความร้อนแล้วก็ ลดฝุ่นไม่ให้มันมีฝุ่นฟุ้งกระจายโอเคยังไงก็พูดมาขนาดนี้แล้ว อันนี้คือผมไปดูจากที่เขาสอนทำมานะ แล้วผมก็เอามาถ่ายทอดต่อว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า นะครับ แต่ อันนี้ผมทำครั้งแรกนะ เดี๋ยวผมลองจะผมจะลองเจาะแบบไม่เอียงดูนะ แบบวางตรงๆ วางตรงๆแบบนี้เลยอะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่ามันจะสะบัดอะ มันน่าจะสะบัดอะผมว่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อืม ใช่นะครับ ผมลองนะมันมันสะบัดจริงๆครับ มันจะดิ้นดิ้นเลย สว่านตัวนี้ก็ดิ้น ตัวงานก็ดิ้น โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอียงดูก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเลย อ่ะโอเค มันเริ่มกินเนื้อเข้าไปแล้วเห็นไหมมีรอยแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งครับเอาเอาอีกนิดนึง อ่ามาแล้ว นี่กินไปเยอะแล้วเห็นไหม เดี๋ยวใส่น้ำก่อน เห็นไหม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ไม่ไม่ไม่คิดมากนะครับ เดี๋ยวล้างให้ดู เห็นไหมโหง่ายดายมากเลยนะ ไม่ถึงสองนาที โอเคทำต่อนะครับ อ่ะให้ดูเห็นไหมนี่นี่เดี๋ยวเอียงให้ดูอ่ะโอเค เห็นไหมพอเราใส่น้ำปั๊บมันก็จะไม่มีฝุ่นนะครับ มันก็จะเป็นเป็นน้ำอยู่ในนี้เนาะทำให้ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจาย ลองทำต่อ อ่ะทำยังไงเห็นไหมโอเคเห็นแล้วมุมนี้ น้ำเริ่มแห้งเติมน้ำก่อน ควงนิดนึงนะควงนิดนึง น่าจะหนาพอสมควรแล้วเนาะ ลงไป ลงไปสักประมาณห้ามิลแล้วก็ยังไม่ทะลุเอาต่อ โอเค เรียบร้อยง่ายดาย เสร็จแล้วแค่นี้เราก็ได้ กระถางดอกไม้แล้วนะครับ <laughs> นี่ นะครับ จะไปใส่ต้นอะไรก็ไม่รู้ทำไปก่อนนะครับ นี่งาน โอ้เห็นไหมง่ายไหม ทำเองก็ได้นะครับ ทำเองก็ได้ อย่างที่บอกนะคุณต้องเอียงก่อน เอียงเอียงข้างหนึ่งก่อนไม่ให้มันลงเป็นระนาบแล้วค่อยพอได้ปั๊บค่อยตรงนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปทำกันดูแล้วกันว่าจะได้หรือไม่ได้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ